สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
แค่นี้เหรอคะ
มะลิ
อ่ามีกี่พวง
มีสี่พวงค่ะ
มีแค่นี้ใช่ไหมโอเคค่ะขายยังไง
เอาหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ
ค่ะมีมีความไม่มั่นใจมะลิขายพวงเท่าไหร่พวงละยี่สิบมีแค่โอ้ยไอมีแค่นี้เหรอคะมีแค่นี้เหรอคะ
อะไรนะคะ
มีแค่นี้เหรอคะ
มะลิ
อ่ามีกี่พวง
มีสี่พวงค่ะ
มีแค่นี้ใช่ไหมโอเคค่ะขายยังไง
เอาหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ
ค่ะต่อราคาได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้อาจจะให้เท่าไหร่
เอ่อปกติเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ อันนี้แปดสิบ
แปดสิบเหรอต่อเป็นสองร้อยได้ไหม
อุ้ยจริงอ่ะ
ต่อได้ไหมล่ะใจดีให้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้ค่ะ
ใจดีให้ด้วยอ่ะอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ช่วยชีวิตแม่ค้าไปอีกหนึ่งมื้อ
มื้อเดียวเองอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สี่มื้อเลยก๋วยเตี๋ยวสี่ชาม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะโชคดีค่ะขอเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปลง TikTok นะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะมีมีความไม่มั่นใจมะลิขายพวงเท่าไหร่พวงละยี่สิบมีแค่โอ้ยไอมีแค่นี้เหรอคะมีแค่นี้เหรอคะ
อะไรนะคะ
มีแค่นี้เหรอคะ
มะลิ
อ่ามีกี่พวง
มีสี่พวงค่ะ
มีแค่นี้ใช่ไหมโอเคค่ะขายยังไง
เอาหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ
ค่ะต่อราคาได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้อาจจะให้เท่าไหร่
เอ่อปกติเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ อันนี้แปดสิบ
แปดสิบเหรอต่อเป็นสองร้อยได้ไหม
อุ้ยจริงอ่ะ
ต่อได้ไหมล่ะใจดีให้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้ค่ะ
ใจดีให้ด้วยอ่ะอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ช่วยชีวิตแม่ค้าไปอีกหนึ่งมื้อ
มื้อเดียวเองอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สี่มื้อเลยก๋วยเตี๋ยวสี่ชาม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะโชคดีค่ะขอเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปลง TikTok นะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ